สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาจะมาเบิ่งกันบ่าวสอนเพิ่นเป่งน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ เติมเข้าในสาบัดนี้พุ่นน่ะเติมไปทุกมื้อทุกมื้อได้เพิ่นมาเปิดทุกมื้อเลย น้ำแห้งอยู่เด้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาเบิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นบ่น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับ เพิ่นเอามาเติมหน้าแล้งว่าน้ำบ่พอใช้ซั่นก็เลยเจาะบาดาลแน่ขุดสาใหม่แน่นั่นล่ะนะครับ แต่มื้อนี้สิพามาเบิ่งบาดาลนะครับ เพิ่นน่ะเพิ่นเติมน้ำ แต่ก่อนครับพี่น้องเบิ่งคลิปไปเห็นว่าน้ำบกลงไปหลายเติบแล้วสำหรับหนองนี่เนาะ สำหรับสาตัวนี้นะครับ แต่เมื่อมีการเจาะบาดาลปล่อยออกมาใส่แบบที่แรกบ่ทันใส่ท่อ ไหลอาบมันจะพุ่นละ <laughs> เกือบพัง <laughs> ขวัญใจชาวทุ่งว่าน่าจะมีท่อเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดท่อใส่นะครับ เดี๋ยวบ่ซั่นพังนะครับ นี่คือไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ปั๊มแบบใด เป็นโซลาร์เซลล์รุ่นสามแผงใหญ่ๆ แล้ว แผงละ 400 วัตต์ว่าซิเด้ เขียนไว้เนาะ อยู่ทางใต้ พาเบิ่งเท่านี้ละนะครับ กะสามแผงนี่ก็ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ สำหรับปั๊มเนี่ยก็คงจะเป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ นี่ 2 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนี่แหละนะครับ นี่ครับ เมื่อสับสวิตช์ขึ้นมาแล้วก็ไหลจวดเลย นี่ครับ ใส่ซับเมิร์สเนาะ จากนี้ลงพุ้นเปิดเบิดมื้อนะครับ ค่าไฟ 0 บาทนะครับ เพื่อเป่งน้ำเข้าใส่นี่ ใส่ร่องนี่นะครับ ส่วนนี้แดดเริ่มแก่เริ่มแห้งแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากเต็มบ่อนี่ บ่าวสอนก็จะย้ายไปใส่บ่อนั่น ว่าง่ายคือ เบิดแล้งนี่จะให้มีน้ำเลยว่าซั่นเด้ <laughs> เพื่อให้มันเป็นตมให้มันอยู่ บาดยามฝนมากอะ ยามันว่าซั่น สิเปิดใส่นี่ซะก่อน เพื่อให้ปลาได้อยู่ซะเด้นะครับ ว่างหันก็ขี่รถเลาะเบิ่งเนาะนะครับ เอามารีวิวน้ำบาดาลนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ค่าไฟ 0 บาท แต่ค่าเครื่องนี่ก็สิบ่แม่นหลัก 20,000 เลยพุ่นบ่นี่นะครับ นี่นะครับ สายไฟ <laughs> มันมีการต่อจั่งซี้ล่ะนี่ ต่อแบบขนานกันมาเนาะ ต่อขนานเรียงกันมาเลย สี่แผงเลยนะครับ ต่อแล้วก็เข้ามาเข้าตู้ตัวนี้ เป็นตัววัดไฟวัดหยัง แต่บ่แม่นแบตเตอรี่เก็บเด้ เป็นตัววัดไฟก็คือ ถ้ามีการบังแดดนะครับ น้ำก็จะบ่ไหลเลย เพราะว่าอยู่ในแผงนี่นะครับ มันจะต่ออนุกรมกันนะครับ ในแผงนี่ ถ้าเขาไปบังซะจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย ไฟบ่แล่นเนี่ย เอา เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะลองบังเบิ่งมันคือเขาว่าบ่ อ่ะ บังแล้วพี่น้อง น้ำไหลค่อยลงค่อยลงเลย แต่ถ้าบ่บัง นะครับ ถ้ามีแสงมาบังส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ปั๊มก็จะบ่ทำงาน แต่ถ้าบ่บัง ก็จะทำงานแฮง เห็นบ่ ไหลแฮงล่ะนะครับ ฉะนั้นการตั้งแผงโซลาร์เซลล์ถ้าได้เดิ่นที่รับแดดได้ 100% จังซี่บ่มีปัญหา แต่ถ้าไปตั้งบังฮ่มไม้ฮ่มหยัง ถ้ามีฮ่มมาบังส่วนใดส่วนหนึ่งนี่ ก็คือจบเลย น้ำจะบ่ได้ใช้นะครับ คือของพ่อใหญ่ป้อโคกหนองนาคือกันนะครับ ตกบ่ายค่อยๆมานี่น้ำจะบ่ไหล แต่ตัวนี้ช่วงที่บ่ทันมีต้นไม้นี่ไหลจนตะเว็นตกดินนะครับ <laughs> นะครับ นี่คือข้อดีของโซลาร์เซลล์ ข้อดีข้อเสียเนาะ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อนะครับ นี่เห็นบ่ ปั๊มไหลจวดๆเลยนี่ น้ำแฮงนี่พี่น้อง เต็มท่อเลยนะครับ เต็มท่อ นี่ท่อขนาด 4 นิ้วนะครับ ท่อขนาด 4 นิ้ว แล้วก็มีซับเมิร์ดลงไปนำ นี่คือสายไฟลงไป ปั๊ม ไอ้ท่อตัวนี้เพิ่นเจาะลึก 60 เมตรนะครับ 60 เมตร น้ำไหลตลอด 24 ชั่วโมง ไหลอยู่เบิดมื้อนะครับ ก็คือขนาดของปั๊ม กำลังของปั๊มกับปริมาณน้ำมันสมดุลกันนะครับ บางเทื่อถ้าปั๊มใหญ่จนเกินไป การสูบ การออกของน้ำก็สิบ่ทันนะครับ แต่นี่เพิ่นคำนวณใส่กันสมบูรณ์ สมดุลกันแล้วนะครับ ไหลเบิดมื้อเลยพุ้นนะครับ จากน้ำเหลือหน่อยๆก็สิเต็มสาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็สิเลยลงใส่สาใหญ่ จากสาใหญ่ก็สิเลยใส่น้ำหลุมอ่องมองแมงนี่ละเบิ่งทรงนะครับ เพื่อให้มันเป็นตม เพื่อให้น้ำมันอยู่เร็วว่าซั่นนะครับ เอา ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ แดดจัดๆนี่ละ โซลาร์เซลล์นี่ละ โซลาร์เซลล์สูบน้ำนี่ละ เอา ผู้ใดอยากสนใจก็คันอยู่ใกล้ก็ลองมาสอบถามเบิ่งเด้อ ราคาค่างวดเท่าใด เจ้าของบ่อยู่ บ่ คันอยู่ก็สิได้สัมภาษณ์อยู่ดอก เบิดเท่าใด เบิดน้อยเบิดหลายส่ำใดนะครับ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สำหรับปลูก ท่านสิมักปลูกมักฝัง ของยายแก้วเจาะแล้วแต่บ่มีเงินต่อโซลาร์เซลล์ ถ้ามีก็คงจะได้ต่อคือกัน เพราะว่าเอาฮ่มไม้ออกแล้วเถาะ เดี๋ยวถืกเลขซะก่อนนะ สิต่อให้ยายแก้วอยู่ดอก ใส่ฮั้วใส่สวนนะครับ เอา คลิปนี้สั้นๆเท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม เข้าชมเข้าเบิ่งให้กำลังใจนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ